สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับโดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณนะครับและสำหรับคลิปนี้จะเป็นพิเศษคือสโคปในเรื่องของวันวาเลนไทน์ให้ด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างก็เท่าที่ดูนะครับว่าเขาคิดยังไงเนี่ยในช่วงนี้อาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสุขความสมหวังมีโอกาสที่จะมีความสุขความแฮปปี้กับในเรื่องของวันวาเลนไทน์ก็ได้หรือจะเป็นในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภายังมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลงตัวมากขึ้นนั่นเองที่เรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยนะครับเขาจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณบ้างไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบถ้วยเลยแล้วกันนะครับไพ่เนี้ยเป็นไพ่ที่อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของความรักความสุขการเติมเต็มที่ดีให้กับกันและกันได้ถึงความบริบูรณ์ความ successful คือความเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความรู้สึกที่ดีต่อใจ fulfill สุดๆเลยกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมีต่อกันที่ดีได้นะครับเพราะว่าสิบถ้วยเนี่ยในตามหน้าไพ่สังเกตดูว่าจะมีรูปผู้ชายกับผู้หญิงที่กำลังเหมือนกำลังโอบกอดกันอยู่นิดนึงใช่ไหมครับแล้วก็มีลูกๆเดินเนี่ยมันหมายถึงความรักความสุขความสมหวังกับในเรื่องของ ความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมีต่อกันถึงขั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน energy ที่มีต่อกันมากเลยทีเดียวนะครับและยังมีไพ่ใบนี้คือ คือเป็นไพ่ The Empress นะครับ The Empress แปลว่า ตัวจริงหมายถึงความรักที่เขากับเรานั้นมีต่อกันนั้นมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังเพราะเขาอาจจะแพ้ทางเราได้เขาอาจจะมีความรู้สึกที่อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตอยากจะให้ตัวคุณนั้นเป็นตัวจริงสำหรับตัวเขาแสดงว่าชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะมีความรักที่มีความโดดเด่นมากๆเลยมันอาจจะกินในช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยหรืออาจจะอยู่ในช่วงเรนจ์ก่อนวาเลนไทน์ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยความรักความสุขความสมหวังของชาวสิงห์อาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้คือราชินี Empress ปรากฏเนี่ยไม่ได้แปลว่าผู้หญิงเท่านั้นนะครับที่จะได้ผลที่ดีคุณจะเป็นเพศชายเพศทางเลือกคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับนั่นแปลว่าตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้อย่างที่ไพ่บอกเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังและความลงตัวนะครับมีโอกาสได้ในเรื่องของ commitment ได้ค่อนข้างเด่นแล้วก็ดีมากๆเลยถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของเรานะครับอาจจะดู ต้องให้เวลากับในเรื่องของความรู้สึกกับความสัมพันธ์สักนิดหนึ่งไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นตัวตนของเขาขึ้นเป็นไพ่สองไม้สองไม้หมายถึงตัวเราเองเนี่ยอาจจะต้องพยายามอดทนรอคอยกับในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะต้องให้เวลากับเขาสักนิดหนึ่งนะครับแต่มันจะมีผลหรือมีผลตอบรับอะไรดีๆในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยค่อนข้างดีเนาะมีโอกาสที่เขากับเราจะมีความมั่นคงต่อกันก็คือไพ่สี่ไม้สี่ไม้เนี่ยหมายถึงความมั่นคงหมายถึงความรู้สึกหมายถึงข่าวดีนะครับหมายถึงสิ่งที่เราอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงต่อกันและมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการ สำเร็จนะครับที่ดีในเรื่องของการมีรูปธรรมกับในเรื่องของ relationship หรือความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นมีโอกาสที่จะได้รับในเรื่องของโอกาสดีๆสิ่งใหม่ๆสิ่งที่มันเป็นแบบความสำเร็จแล้วก็ในเรื่องของรูปธรรมอย่างที่บอกไปแล้วก็ในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าความมั่นคงนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความรักที่มีต่อตัวเรามากขึ้นนั่นเองหนึ่งเหรียญเนี่ยมันคือคุณค่ายิ่งใหญ่ที่คุณนะครับอาจจะได้รับโอกาสจากเขาส่วนไพ่สี่ไม้มันคือความมั่นคงที่เขาอาจจะมีต่อเราหรือมีความรู้สึกที่อยากจะพัฒนาให้มันเติมเต็มกันและกันได้ประสบความสำเร็จมีไพ่หกไม้มาด้วย หกไม้แปลว่าตัวเขาเองอ่ะต้องการที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็เติบโตได้อย่างเต็มที่แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างนั้นมันมี เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าความที่เรากับเขาลงตัวกันนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะสอดคล้องไปในทางเดียวกันที่ดีมีโอกาสที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเขากับเรานั้น มีสิ่งที่มันเป็นไปในทิศทางที่แบบอยากจะให้ทั้งสองฝ่ายนั้นประสบความสำเร็จได้ทั้งคู่เพราะว่าอะไรครับมันมีหกไม้หกไม้มันคือความสำเร็จไงมันแปลว่าสิ่งที่เราปรารถนามันคือสิ่งที่เรานั้นอยากจะมี การพัฒนามีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาได้นะครับแล้วก็ทำให้ความสุขความสมหวังนั้น ไปในทิศทางที่ดีทำให้เขากับเรานั้นประสบความสำเร็จในมุมมองความรู้สึกอะไรสิ่งต่างๆนะครับที่ทำให้เกิดความมั่นใจในกันและกันที่ดีแบบนี้เป็นต้นเนาะอะไรที่มันมีความรู้สึกที่อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ลงตัวไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าเกิดตัวเราเองพยายามมีความมั่นคงต่อกันมีความรู้สึกที่อาจจะต้องให้การแบบยอมรับกันและกันเชื่อใจต่อกันมันก็จะทำให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณนั้นต้องการแล้วก็ไปในทิศทางที่มันเป็นแบบ positive นะครับที่ดีมากๆเลยเนาะ ในช่วงเดือนนี้นะครับคุณมีโอกาสที่จะได้ commitment ที่ดีใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปแล้วยังมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้มีไพ่ The Chariot เกิดขึ้น Chariot เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการไปทริปนะครับหรือไปในเรื่องของอ่าสิ่งที่มันเป็นต่างจังหวัดต่างประเทศการเดินทางนะครับอาจจะเดินทางไปฮันนีมูนกันหรืออาจจะเดินทางไป เปิดหูเปิดตาในการท่องเที่ยวในการเฉลิมฉลองในวันวาเลนไทน์ก็ได้ถ้าคุณเจอคู่ที่เขาอินกับวันวาเลนไทน์เหมือนกันกับเรานะครับแล้วโอกาสมันตรงกันได้อะทุกอย่างก็จะไปในทิศทางที่ดีเพราะ Chariot เนี่ยหมายถึงการเดินทางไกลหมายถึงความรักความสมบูรณ์แล้วก็ความ balance สมดุลนะครับกับในเรื่องของรูปแบบ relationship ที่เขากับเรานั้นประสบความสำเร็จร่วมกันมันก็จะมีอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกในเรื่องของการที่อยากจะไปในท่องเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนการเฉลิมฉลองสิ่งต่างๆที่ดีต่อกันมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกแบบเต็มที่กับพลังงานกับการได้รับโอกาสสิ่งดีๆเหล่านี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานความรู้สึกที่ fulfill ความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่เขากับเรานั้นมีให้กับกันและกันได้ประสบความสำเร็จแบบ เต็มที่สุดๆไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับอุปสรรคปัญหาของคุณอาจจะยังมีอยู่บ้างเล็กๆให้เราต้องพยายามเคลียร์ใจหรือพยายามปรับพยายามดูแลอะไรบางสิ่งบางอย่างกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านี้บ้างนิดหนึ่งมันมีเจ็ดดาบนะครับก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงแต่คุณสามารถที่จะเอาชนะมันได้เพราะมีไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบคือชัยชนะมันคือความสำเร็จนะครับมันอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างมีอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้เราต่อสู้เราดิ้นรนน่ะทุกอย่างมันก็มีโอกาสที่จะลงเอยได้เพราะว่าความรักความสัมพันธ์น่ะมันมันต้องใช้ความเข้าใจการเรียนรู้และการพัฒนามันถึงจะไปในจุดเป้าหมายความสำเร็จได้ไม่ใช่ว่าคุณนั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาจะรักเรามันก็มีแหละแต่มันก็อาจจะน้อยมากๆเลยนะครับส่วนมากมันก็เกิดขึ้นจากการกระทำเกิดขึ้นจากการ action ของเรา มันถึงจะทำให้เกิดความประทับใจการยอมรับนะครับไพ่ใบนี้คือการยอมรับคือสิ่งที่ดีที่เขาจะมอบให้กับตัวเราเพราะเราก็ต้องทำให้เรานะครับ ทำให้เขาเชื่อใจในสิ่งที่เขาต้องการก็คือ Empress Empress คือสิ่งที่เขามั่นใจในตัวเรานะครับเขาก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเรา มันต้องเกิดจากการที่เขาอาจจะต้องรักตัวเองก่อนแล้วทุกอย่างก็จะเปิดรับให้กับตัวเราได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกอย่างนั้นมันมีความมั่นคงและเป็นรูปธรรมที่ดีชัดเจนมากกว่านี้เช่นกันนะครับก็ยินดีกับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ด้วยนะครับก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกๆท่านนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขสมหวังมากๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ